เรียนท่านผู้ปกครองที่เคารพรักทุกท่าน และสวัสดีลูกๆที่น่ารักทุกคนค่ะ ขอนำทุกท่านเข้าสู่การเรียนการสอนแบบออนไลน์ กับห้องเรียนภาษาไทยโดยคุณครูณัฐริดาค่ะ ทุกท่านคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับการเรียนการสอนแบบออนไลน์แล้วนะคะ ก็เพราะว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนี้ จะขออนุญาตนำลูกๆทุกท่านกลับเข้าสู่ห้องเรียนปกติของโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษานั่นเองค่ะ คลิปนี้คุณครูเรียบจึงจะขอสรุปเนื้อหาทั้งหมดที่เป็นการเรียนการสอนฉบับแบบออนไลน์นะคะ ซึ่งในวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกที่ได้เรียนมานี้นะคะ ก็แบบออนไลน์นะคะ จะเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ ซึ่งมีลักษณะสำคัญก็คือการใช้ภาพ การใช้ข่าว และก็การใช้สถานการณ์ต่างๆนะคะ เพื่อให้ลูกๆได้ทบทวนความรู้และประสบการณ์เดิม แล้วก็ให้ลูกๆได้เรียนรู้หลักเกณฑ์การใช้ภาษาต่างๆ รวมทั้งการคิดวิเคราะห์ เพื่อส่งเสริมการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีความยากง่ายเหมาะสมกับวัยของลูกๆนักเรียนนั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนที่จะนำไปสู่กิจกรรมพัฒนาในสาระอื่นๆได้นั้น มีการบูรณาการนะคะ เข้ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆ แล้วก็มีความสัมพันธ์ต่อเนื่องอย่างเป็นลำดับขั้นตอน ตามหลักการที่เราเรียกว่า backward design นั่นเองค่ะ สำหรับภาษาไทยนะคะ มีการพัฒนามุ่งเน้นคุณภาพให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ อันเป็นพื้นฐานทางด้านจิตใจที่ดีงาม เพื่อให้ลูกๆของเราได้เป็นคนดี ดำรงชีวิตและอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างเป็นสุขนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในการสอนแบบออนไลน์ของครูเรียบนะคะ ก็ยังมีการทดสอบเพื่อวัดผลการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดตามหลักสูตร ซึ่งเน้นคำถามในระดับการคิดวิเคราะห์ ให้ลูกๆนักเรียนได้ฝึกฝนพัฒนาความคิด และใช้แบบทดสอบนั่นเองค่ะ ซึ่งภาษาไทยนะคะครูเรียบได้แบ่งการเรียนการสอนนะคะ ออกเป็นสองหลักใหญ่ๆก็คือ หนึ่ง ก็คือหลักของการใช้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสารนะคะ ซึ่งลูกๆได้เรียนนะคะในแบบออนไลน์ทั้งหมด ห้า เรื่องด้วยกันนะคะ ซึ่งจะขออนุญาตสรุปแต่ละเรื่องดังต่อไปนี้ค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ ที่ลูกๆได้เรียนไปก็คือเป็นเรื่องของสำนวนโวหารนั่นเองค่ะ ซึ่งลูกๆก็ได้สามารถที่จะใช้สำนวนโวหารนะคะ ได้ถูกต้องตามความหมายนะคะ เรื่องที่สองที่เราเรียนรู้ไปก็คือเรื่องของคำบุพบท คำสันธาน และคำอุทานนั่นเองค่ะ เรื่องที่สามก็คือเป็นคำที่ใช้นะคะยืมมาจากภาษาต่างประเทศนะคะ ซึ่งลูกๆก็สามารถแยกแยะนะคะคำที่มาจากภาษาต่างประเทศต่างๆได้อย่างถูกต้องและแม่นยำด้วยค่ะ เรื่องที่สี่นะคะที่คุณครูได้สอนไปก็คือเป็นเรื่องของคำราชาศัพท์และระดับการใช้ภาษานั่นเองค่ะ ซึ่งในจุดนี้นะคะลูกๆก็จะได้เรียนเพิ่มเติมนะคะจากห้องเรียนออนไลน์ จากห้องเรียนปกตินะคะ ซึ่งเราจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และเรื่องที่ห้าก็คือการใช้ภาษาไทยและภาษาถิ่นนะคะ ซึ่งลูกๆนะคะก็สามารถเรียนรู้นะคะภาษาถิ่นของแต่ละภาคได้เป็นอย่างดีนะคะ ตรงต้องถูกต้องตามวัตถุประสงค์ด้วยนะคะ เยี่ยมยอดมากเลยค่ะ ในด้านของวรรณคดีและวรรณกรรมนะคะ ที่เราได้เรียนแบบออนไลน์ไปนะคะ คุณครูเรียบก็ได้ทำการเรียนการสอนทั้งหมด สี่ เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องที่หนึ่งก็คือบทเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน ซึ่งเสนอตอนกำเนิดพายงามค่ะ เรื่องที่สองนะคะ ที่เราได้เรียนรู้ไปก็คือเป็นเรื่องของสุภาษิตสอนหญิงนั่นเองค่ะ เรื่องที่สามนะคะ ก็คือเรื่องคำกรสุภาษิตให้ข้อคิดสอนใจค่ะ และเรื่องที่สี่นะคะ ที่เราได้เรียนรู้ไปก็คือเรื่องของบทอาขยานนะคะ ซึ่งในการสอนออนไลน์ครูเรียบได้สอนทั้งทั้งหมดสองเรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องที่หนึ่งก็คือผู้ชนะ และเรื่องที่สองก็คือเป็นมนุษย์หรือเป็นคนนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ในรายวิชาภาษาไทยครูเรียบพยายามนะคะ สอนแล้วก็พัฒนาทักษะทางภาษาของลูกๆนักเรียนนะคะ ทั้งในเรื่องของการอ่าน การเขียน การฟัง การดู และการพูด ดังต่อไปนี้ค่ะ ที่ได้สอนไปนะคะ ก็ในเรื่องของการอ่านนะคะ จะมีการอ่านจับใจความ การอ่านงานเขียนเชิงอธิบาย เชิงคำสั่ง และข้อเสนอแนะ อีกทั้งมีการอ่านข้อมูลจากแผนผัง แผนที่ แผนภูมิ และกราฟค่ะ นอกจากนี้ยังมีการอ่านหนังสือตามความสนใจ และเรื่องสุดท้ายสำหรับการอ่านก็คือมีมารยาทในการอ่านนั่นเองค่ะ ต่อไปก็คือในเรื่องของการเขียน เพื่อการเขียนให้ชำนาญและเป็นงานที่สร้างสรรค์ ครูเรียบได้ฝึกในเรื่องของการเขียนเรียงความ การเขียนย่อความ การเขียนตามจินตนาการ และมารยาทในการเขียนได้ให้ลูกๆนะคะ ได้ฝึกปฏิบัตินะคะ ในเรื่องของการเขียนมาแล้วนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของการฟัง การดูและการพูดนะคะ ก็จะเป็นการฟัง การดู การพูด สนทนา ภาษาเพื่อการสื่อสารนะคะ ซึ่งครูเรียบก็ได้นำเสนอในเรื่องของการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากสื่อโฆษณานะคะ ซึ่งลูกๆนะคะ ได้ทำแบบฝึกทักษะมาอย่างน่ารักแล้วก็ถูกต้องสวยงามด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการพูดรายงาน การพูดเพื่อโน้มน้าว แล้วก็ที่สุดท้ายนะคะ ที่เราได้เรียนแบบออนไลน์ก็คือเป็นเรื่องของมารยาทในการฟัง มารยาทในการดู และมารยาทในการพูดนั่นเองค่ะ ลูกๆคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนี้ เราจะกลับมาเรียนในห้องเรียนนะคะ ซึ่งก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะคะ ซึ่งลูกๆจะต้องได้เรียนรู้ฝึกปฏิบัติ ทั้งนี้เพื่อให้ลูกๆสามารถใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง แล้วก็เป็นพื้นฐานนะคะ ทั้งในเรื่องของการศึกษาต่อ เรื่องของการสอบเข้าในระดับที่สูงขึ้น ครูเรียบขอให้ลูกๆทุกคนนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ แล้วก็ทำความฝันของตัวเองนะคะ สร้างความฝันให้พ่อให้แม่นะคะ ให้มีความสุขนะคะ กับการใช้ชีวิตของลูกๆในช่วงที่เหลือในห้องเรียนของโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา สำหรับครูเรียบเองนะคะ ขออนุญาตปิดคลิปการเรียนการสอนแบบออนไลน์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากว่าผู้ปกครองท่านใดนะคะ ยังมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจประการใดนะคะ สามารถติดต่อครูเรียบได้ที่ ไลน์ นะคะ ของกลุ่มผู้ปกครองได้ตลอดทุกเมื่อเลยนะคะ ส่วนตัวลูกๆเองนั้น หลังจากนี้นะคะ ก็คงจะต้องได้พยายามฝึกฝนตัวเองนะคะ ในทุกๆรายวิชานะคะ เพื่ออนาคตที่ดีของพวกเรานั่นเองค่ะ เอาไว้เจอกันในห้องเรียนของโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษานะคะ ขออนุญาตปิดคลิปการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย